ปลูกเองนะคะ ปลูกเอง ปลูกเล่นๆ แต่ได้กินจริงๆ <laughs> เห็นไหม ได้เยอะเลยอ่ะ สวยไหมคะ ชอบใช้ครีม อันนี้ก็เอามาจากเมืองไทยนะ เอ็กตรงเอ็กตร้า <laughs> ครีมที่ใช้อยู่นะคะ ชอบขนครีมจากเมืองไทยมา นี่นะคะ